สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านชานนท์แอนทีคเหมือนเดิมนะครับ ร้านชานนท์แอนทีคยินดีรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชา พระเครื่องพระบูชานะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับ add ไลน์ N O N สามสามแปดแปดแปดหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก แปด สี่ แปด หนึ่ง นะครับ ขณะนี้ผมกำลังไปดูของที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ โทรมาบอกผมว่ามีเงินปดด้วงจำนวนมาก คาดว่าน่าจะเป็นสมัยอยุธยานะครับ ที่คุยกันเบื้องต้นเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ รายการของที่ร้านชานนท์แอนทีคไปรับซื้อมาวันนี้นะครับ ก็จะมีปั้นชานะฮะ ปั้นชานะฮะ ที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นปั้นน้ำชานะฮะ อ่า ปั้นชานี่นะฮะ อย่างนี้ผมส่งออกประเทศจีนนะครับ คนจีนให้เครดิตผมมานะครับ เนี่ย เนี่ยเลยครับ คนจีนให้เครดิตผมมานะฮะ อย่างเงี้ยผมซื้อนะฮะ ผมรับซื้อนะครับ แบบนี้ผมรับซื้อ ดาบเก่าอย่างเงี้ยฮะ ผมซื้อนะฮะ นี่ครับ ผมซื้อนะฮะ พวกเหรียญขัดเงา เหรียญเงินขัดเงาอย่างเงี้ย ผมซื้อนะครับ นะชมกัน อย่างเงี้ยผมซื้อนะครับ ก้อนเงินอย่างนี้ผมก็ซื้อนะครับ เนี่ย เงินก้อนอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะฮะ ก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยสามร้อยกรัมอย่างเงี้ย ผมรับซื้อนะฮะ อย่างอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะฮะ ครับ เงินก้อนอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะฮะ เนี่ย เนี่ยผมก็ซื้อครับ นี่ครับ เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะเป็นคนละพิมพ์ ราคาก็พอๆกันนะฮะ ไม่ได้แพงมากหลักหมื่นครับ หลักหมื่น หลักพันถึงหลักหมื่นอย่างเงี้ยฮะ อ่า นี่ฮะ เนี่ยหลักพันเนี่ยฮะ ก้อนเล็กก็จะประมาณเนี้ยหลักพันถึงหลักหมื่นอย่างเงี้ย นี่นะครับ อันนี้ตราพุ่มข้อบินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตราครุฑนะฮะ นี่ ตราครุฑไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยครับ ผลงานวันนี้นะฮะ ที่ออกไปซื้อตามบ้านมานะฮะ รวมๆนี่ก็โดนไป ห้าแสนบาท ประมาณห้าแสนรวมๆนะฮะ รวมหมดเนี่ยประมาณห้าแสนบาท รวมหมดนี้เลยประมาณห้าแสน นะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับ ร้านชานนท์แอนทีคยินดีรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่า เครื่องเงินเครื่องกระเบื้อง เครื่องลายคราม กาน้ำชา พระเครื่องพระบูชานะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับ add ไลน์ N O N สามสามแปดแปดแปด หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก แปด สี่ แปด หนึ่ง มีปักไว้อยู่ด้านบนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านชานนท์แอนทีคเหมือนเดิมนะครับ ร้านชานนท์แอนทีคยินดีรับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่า เครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม กาน้ำชา พระเครื่องพระบูชานะครับ ใครมีลองส่งรูปภาพมาเลยนะครับ add ไลน์ N O N สามสามแปดแปดแปด หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก แปด สี่ แปด หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ด้านบนนะครับ อ่า ช่องทางการติดต่อด้านบน เดี๋ยว เดี๋ยวทุกทุกท่านลอง แคปไว้แล้วก็เดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามผมได้ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาคุยเรื่องเหรียญจีนนะครับ เหรียญจีนพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ พวกเหรียญจีนพวกเนี้ย คือผมรับซื้อนะครับ ผมส่งออกต่างประเทศได้นะครับ ในตอนนี้แต่ผมไม่รู้ว่าในภายภาคหน้า ฝั่งนู้นเขาจะซื้ออยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ้าถ้าผมว่ามันเป็นโอกาสนะครับ ของหลายๆคนที่สำหรับเหรียญที่ไม่ได้ใช้ หรือว่าท่านที่เลิกสะสมแล้ว ผมว่าราคามันค่อนข้างที่จะโอเค ลองส่งรูปภาพมาเปิดประเมินราคาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักไว้ด้านบนนะครับ ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่านะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการขายนะครับ ผม ลงช่องทางการติดต่อไว้แล้วนะครับ ดูรายการนี้แล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมหวัดดีครับ